สุดท้ายเลยก็คือให้นึกภาพ ถ้าเวลาที่ Apple launch product ใหม่ๆ เช่น iPad iPhone พนักงาน Apple เขาจะเป็นยังไง จะ react ยังไงกับ ผลสินค้าใหม่ๆ ที่บริษัทเขาคิดค้นขึ้นมา เวลาร้านอาหารมีสินค้าใหม่ พนักงานต้องรู้สึกยังไง รู้สึกเฉยๆ รู้สึกดีใจ รู้สึกตื่นเต้น อย่างแรกเลยเราเริ่มจาก what when where why how first ก็คือเริ่มว่า อะไรอย่างไรกับใคร ทำไม อันแรกที่เราต้องเริ่มก็คือ why ทำไมต้องมีเมนูใหม่ ลองคิดเองดู เอ้ยเขาอาจจะอยากให้เชฟสนุกมีสิ่งใหม่ๆไหม คิดเองเสร็จก็ไป ลองดูถามกับเพื่อนๆ เพื่อนร่วมงานดู เฮ้ยเขามีเมนูใหม่ทำไมวะ เออ มีสามอย่าง พอถามเสร็จเราก็ลองไปถามใครถามหัวหน้าเราใช่ไหม ว่า เออ เอ้ย ผู้จัดการถามผู้จัดการว่าทำไมเขาถึงมีเมนูใหม่ ผู้จัดการก็อาจจะบอกว่า เฮ้ยมันจะอาจจะเป็นกระตุ้นยอดขายเนาะมีเมนูใหม่ ๆ ให้ลูกค้าสนใจ หรืออาจจะหาตัวชูโรงใหม่ หรืออาจจะเป็นการที่ จะทำให้ลูกค้าไม่เบื่อ หรืออาจจะทดลองตลาดใหม่ๆ สำหรับระดับต่อไปเราก็คือต้องทดหาข้อมูลเพิ่มเฮ้ยเมนูชื่ออะไรอ่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร ผักบุ้งเนี่ย ภาษาอังกฤษเรียกอะไร Morning Glory เคยได้ยินในชีวิตไหม ไม่เคย ต้มเล้ง โอ้งงเลย เปิดดิก จะเจอไหมเนี่ยต้มเล้ง พอรู้จักชื่อให้คุณแล้ว เราต้องรู้ด้วยว่าเวลาจะแนะนำลูกค้า มันเจอลูกค้าถามตอบได้ว่ามันคืออะไร ต้มเล้งเนี่ย เออจะเรียกว่ายังไง พูดอย่างไร มีสคริปต์ให้ไหม ถ้าเราพูดไม่คล่อง มันอาจจะเหมือนต้มแซ่บนะ รสชาติอะแต่มันก็ไม่เหมือนกันโดยทีเดียว หรือผัดผักบุ้งเนี่ย ต้องเรียกว่าอะไร มันใส่อะไรบ้าง มีเต้าเจี้ยวไหมในนั้น ใช่ไหม หลังจากนั้นเราก็ต้องหา feedback จากลูกค้า เฮ้ย สังเกตบ้าง ถามบ้าง ชอบไม่ชอบยังไง เปรี้ยวหวานมันเค็มไปไหม จืดไหม ลูกค้าประเภทไหน ชาติไหนชอบแบบไหน อย่างเก็บมาก็อย่างเช่น คนจีน ก็งงไว้ต้มเล้งเขาก็นึกว่าซุปกระดูกหมูธรรมดาทำไมมันเปรี้ยวเผ็ด ก็ไม่เป็นไร ก็ลองถามแล้วเก็บข้อมูลมาให้หัวหน้า หัวหน้าจะได้เอาไปทำงานต่อไปว่าเฮ้ยเราควรจะปรับไหมเราควรจะมี2เมนูเผ็ดไม่เผ็ดไหมหรือว่าเราแบบยึดตรงหลักการนี้แหละดีแล้วเดี๋ยวลูกค้าก็เข้าใจ เมนูผัดผักบุ้งเหมือนกันมีผัดผักบุ้งกับผัดผักบุ้งหมูกรอบอันไหนขายดีกว่ากัน เออ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เก็บข้อมูลเนี่ยไปให้หัวหน้า ส่วนถ้าเราเป็นไม่ใช่เด็กเสิร์ฟเป็นคนในครัว อย่างแรกที่ต้องทำคืออะไร คือ เราต้อง ทำให้มันได้มาตรฐานก่อน ไม่ใช่เสิร์ฟนี้แบบนี้พรุ่งนี้แบบนี้ ฉันคิดว่าเขาจะชอบแบบนี้ ปรับตรงนี้ดูไหม ลูกค้ามา5คน ให้เด็กเสิร์ฟเก็บ feedback ไปก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าอาหารมัน product ไม่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เหมือนเดิมก่อน ต้องฝึกทำแล้วทำให้เหมือนเดิม หลังจากนั้นก็ดูด้วยว่าไอ้การจัดการบริหารจัดการการเตรียม อาหารหรือการปรุงอาหาร จะพอไหมจะมีปัญหาอะไรไหม เล้งวันหนึ่งมีได้กี่เสิร์ฟ ถ้าเราจะต้องทำเพิ่มจะมีปัญหาไหมถ้าเรา ทำเก็บรักษาเป็นยังไงผักบุ้งจะเสียไหมถ้ามันขายไม่ดี อันเนี้ยก็ให้ feedback ไปหัวหน้าเป็นคนสังเกตอันนี้คือ คุณค่าหรือ value ที่เราให้กับร้านได้ สุดท้ายเลยก็คือให้นึกภาพ ถ้าเวลาที่ Apple launch product ใหม่ๆเช่น iPad iPhone หรือ Apple Watch พนักงาน Apple เขาจะเป็นยังไงจะ react ยังไงกับ ผลสินค้าใหม่ๆที่บริษัทเขาคิดค้นขึ้นมา เขาจะเฉยๆไหม เขาจะ happy ไหมจะตื่นเต้นไหมเขาอยากจะ present หรือนำเสนอสินค้านั้นให้กับลูกค้าเขาไหม แล้วกลับมามองตัวเรา ถ้าเราอยู่ฝ่ายผลิตเราต้องผลิตออกมาให้ได้มาตรฐาน iPhone ทุกเครื่องเหมือนกัน ถ้าเราเป็นฝ่ายบริการ เราก็นำเสนอสินค้านั้นๆให้เหมาะกับลูกค้า ให้ลูกค้าชอบสินค้าใหม่ของเรา และรักและเลือกที่กลับมาร้านเราอีกทีหนึ่ง